สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูวิธีการตอนกิ่งมะนาวนะครับแบบง่ายๆนะครับ ต้นนี้เป็นมะนาวแป้นพิจิตร1นะครับ นี่ครับ ผมจะเลือก ดูกิ่งที่เหมาะสมก่อนนะครับ ให้ท่านผู้ชมสังเกตจะมีข้อตาอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าข้อตา ให้เราหั่นใต้ข้อตาประมาณ1เซนติเมตรนะครับ นำมีดแบบง่ายๆเลยนะครับ ใช้คัตเตอร์หั่นไปเลย หั่นให้รอบนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะหั่นลงมาอีกนะครับ ให้ห่างกันอยู่ประมาณ 2-3 เซนติเมตรนะครับ หั่นให้รอบเหมือนกัน ทำอย่างนี้ ผ่าตรงกลางนะครับ ใช้มือเราเนี่ยนะครับ แกะเปลือกออกเลยนะครับ แกะออกเสร็จแล้ว ผมก็จะขูดเนื้อเยื่อสักหน่อยนะครับ หรือท่านใดไม่ขูดก็ได้นะครับ เนื้อเยื่อมันก็ออกรากเหมือนกันนะครับ เท่าที่ผมทำดูนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ แกะเปลือกออกแล้วก็ เอาถุงตุ้มตอนหุ้มเลยก็ได้นะครับ นี่เราก็จะเอา ถุงตุ้มตอนที่เราได้เตรียมมาไว้แล้วนะครับ ผ่าตรงกลาง แบบนี้เลยนะครับ ระวัง จะโดนมือนะครับ ขั้นตอนนี้ เมื่อผ่าเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปหุ้มตรงที่เรา แกะเปลือกออกเรียบร้อยนะครับ เฉลี่ยดินให้อยู่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางกิ่ง แบบนี้เลยนะครับ ใช้เชือกรัด ดึงให้แน่นพอประมาณนะครับ แล้วก็รัดอีก อันหนึ่งนะครับ ตรง ข้างล่างอีกหนึ่งอันนะครับ นี่ครับ ดึงให้แน่นพอประมาณนะครับ ใช้คัตเตอร์ตัดออกนะครับ แต่งให้ดูสวยงามนะครับ ตัดปลายเชือกออกเลยอย่างนี้นะครับ แต่งให้ดูสวยงาม มาบีบสักหน่อยครับ ให้ดูเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ เป็นการตอนกิ่งมะนาว วิธีตอนกิ่งมะนาวแบบง่ายๆ เราไม่ใช้น้ำยาเร่งรากนะครับ ขั้นตอนนี้ผมทำแล้วออกนะครับ ออกรากเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะพาไปชมตัวที่ผมทำไว้ก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้แล้วประมาณ 1 เดือนนะครับ รากของเขาก็จะออกมาแล้วนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ที่ผมทำไว้แล้วประมาณเดือนหนึ่งนะครับ อาจจะดูไม่สวยงามเท่าตัวเมื่อกี้นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ใช้ได้นะครับ ออกรากประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะรอให้มีรากเยอะกว่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะตัดไปชำใส่ถุงนะครับ ต้นนี้ผมปลูกใส่บ่อซีเมนต์นะครับ แบบไม่อัดก้นบ่อนะครับ จะปล่อยให้รากของเขาได้ออกไปหากินตามธรรมชาตินะครับ แต่ว่าใส่ปุ๋ยก็จะใส่ลงไปตรงนี้นะครับ ตรงท่อ และตัวนี้ก็เป็นอีกกิ่งหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ทำ คือผมไม่ได้ใช้น้ำยาเร่งรากเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ขูดเนื้อเยื่อนะครับ ทำแบบง่ายๆนะครับ ไม่มีขั้นตอนอะไรมากมายนะครับ ทำแบบบ้านๆ ชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจกับทางช่องเกษตรบ้านนาชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ